40 บาท
40 บาท
ชิมก่อนซื้อเลยนะ
เอาเกิน
เอาหมู
ค่ะ40 บาท
ครับ อืม
บาทจ้า ไอ20 บาทค่ะ
เอานี้ด้วยปะ
เอานี้ด้วยอยากลอง
งั้น งั้นเอานี้อย่างละหนึ่งครับ
ค่ะ
ใช่ครับสวัสดีครับ ใช่ครับ
ใช่แล้ว
ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมหน้าคุ้นๆ
<laughs>
ติดตามเพจอยู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังไงก็เดี๋ยวรบกวนติดตามเพจอันนี้ด้วย
ได้เลยได้เลยสลับกัน
ใช่
สลับกัน
เพราะว่าชอบหาผลไม้แปลกๆมา
ได้ครับได้ครับ
ติดตามเพจ
ขอบคุณนะครับ
เพราะว่าหน้าคุ้นน่ะแต่ไม่กล้าถาม
ขอบคุณ
35 บาท
อันนี้เท่าไหร่
เอาอีก5 บาทไหมได้เป็น40พอดี
ได้ครับ
หมูทอดข้าวเหนียวไก่ทอดนะจ้า
อันนี้ก็ได้ครับ
40 บาท
40 บาท
ชิมก่อนซื้อเลยนะ
เอาเกิน
เอาหมู
ค่ะ40 บาท
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะ
อย่าลืมติดตามเพจนะคะ
นี่
เลย
เพจน้ำฝนขนมไทยโบราณทุกคนติดตามกันด้วยนะ
ส่งต่างจังหวัดได้นะคะ
ต้องต่างจังหวัดได้ด้วยมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยชิมหน้าร้านนี้แหละไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยได้ไหม ได้ <laughs> นี่ครับอันนี้ชื่อช่อม่วงครับ ช่อม่วงไม่เคยกินเลยช่อม่วง อืม คล้ายๆกับ ไอ สาคูอ่ะสาคูมีไส้อ่ะนึกออกไหม
อืมอืมอืม
นึกออกเนาะ แล้วก็ อันนี้ ลืมกลืนเหรอ
ใช่
ลืมกลืน ลืมกลืนก็ติดคอดิ <laughs> เอาลองดูนะฮะลืมกลืน อืม ลืมกลืนคล้ายๆขนมไทยอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะที่มันแห้งๆอ่ะนึกชื่อไม่ออกอ่ะมันหอมแล้วก็หวานๆส่วนตรงเนี้ยจะเค็มๆ เอออร่อยดีนะอร่อยดีนะอันนี้ลูกชุบต้องรีวิวไหม <laughs> อร่อยครับอร่อยครับนี่เพจน้ำฝนขนมไทยโบราณนะครับไปติดตามกันได้นะ อร่อยเออเขามีส่งอะไรด้วย